สวัสดีค่ะ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ พบกับเซลล์พี่กัญญ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลล์พี่กัญญ์มาแนะนำในกลุ่มของคูโบต้านะคะคูโบต้านะคะคูโบต้าที่ร้านเราก็มีทั้ง เงินสดแล้วก็กลุ่มเงินสดแล้วก็กลุ่มเงินผ่อนนะคะ เงินผ่อนก็ดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ ลูกค้า ดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ อย่างคันนี้นะคะ L4018 SP นะคะ ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะคะ คันนี้ดาวน์ได้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 นะคะ ตัวนี้จะเป็น L4018 SP เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นเงินสดนะคะ ราคาอยู่ที่ 390,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ L3608 นะคะ ราคาอยู่ที่ 240,000 บาทนะคะ L36 นะคะ ตัวนี้เป็นรถเงินสดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ 50 แรงนะคะ L5018DT นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเงินสดเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 360,000 บาทนะคะ ตัวนี้เงินผ่อน L4018 SP นะคะ ราคา 430,000 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ L4018 SP เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นราคากลุ่มเงินสดนะคะ ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ L4018 SP เหมือนกันนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 320,000 บาทนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น L4018DT นะคะ ราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ เป็นกลุ่มเงินสดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ L5018 SP นะคะ คันนี้ก็เป็นกลุ่มเงินสดนะคะ ราคา 430,000 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวถัดไปอยู่ด้านหลังตรง ข้างๆกันตรงนั้นนะคะ เป็น MU57 นะคะ MU57 นะคะ ตัวนั้นก็ผ่อนได้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมมาทดลองขับกันได้ ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ